เป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือความพ้นทุกข์สิ้นเชิงหรือนิพพานก็จริง แต่เรายังไม่จำเป็นต้องคิดถึงตรงนั้นหรอก เพราะระหว่างทางที่เราเดินไปบนทางสายนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วิถีแห่งความพ้นทุกข์แล้ว การเจริญสติเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ และสมาธิเป็นปัจจัยของปัญญา ซึ่งปัญญาที่รู้ตามความเป็นจริงนี่แหละ ที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นำมาแก้ปัญหาพัฒนาตนเอง ถ้าทำได้เราก็จะค่อยๆพ้นทุกข์ด้วยการละเหตุแห่งทุกข์ไปทีละเล็กละน้อย ส่วนใครจะละได้ถึงไหนอย่างไร ตรงนั้นก็สำคัญที่ความเพียรของแต่ละคนแล้วล่ะ คราวนี้เราก็ต้องมารู้จักเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์กันก่อน ทางสายนี้ชื่อว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางหมายถึงอะไร ใช่ความพอดีไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ความเป็นกลางทางสังคม ใช่ไหม ไม่ใช่นะ เพราะความเป็นกลางแบบนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่ใช่สัจธรรม มันมักจะวัดจากความรู้สึกของบุคคลหรือกลุ่มคน ซึ่งไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน คนร้อยคนก็ร้อยความคิด ร้อยความพอดี คนล้านคนก็ล้านความคิด ล้านความพอดี แล้วความเป็นกลางที่แท้จริงจะอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้คนกลุ่มนั้นก็ไม่พอใจ อยู่ตรงนั้นคนกลุ่มนี้ก็ไม่พอใจ ทางสายกลางของคนทั่วไปจึงวุ่นวายแบบนี้ คนส่วนใหญ่มักจะยึดมั่นถือมั่นอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ข้างนั้นถูก ข้างนี้ผิด ข้างนั้นดี ข้างนี้ชั่ว เพราะเขารู้สึกว่า สิ่งนั้นมี สิ่งนี้มี มีตัวมีตน จึงพากันเข้าไปยึด แม้จะมีการปฏิบัติอีกทางหนึ่ง ซึ่งคนในสังคมสรุปว่าอยู่ตรงกลาง สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ แล้วเข้าไปยึดทางนั้น นั่นก็ไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทา เพราะเมื่อใดที่เข้าไปยึด ความมีตัวมีตนย่อมเกิดขึ้น และนั่นเท่ากับว่าเราหลงไปติดอยู่ทางใดทางหนึ่ง หรือหลงไปติดอยู่ตรงกลางแล้วนั่นเอง ส่วนทางสายกลางของพระพุทธเจ้า จะมีความแน่นอนตายตัวเป็นสัจธรรม เป็นเส้นทางที่ต้องดำเนินไปด้วยจิตที่มีความเป็นกลาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่หลงติดอยู่กับสิ่งใด เป็นทางที่ปล่อยวาง รู้แล้วละกันไปตลอดทาง เพราะอะไร เพราะสิ่งทั้งปวงล้วนแล้วแต่มีสภาวะเป็นไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงทนอยู่แบบเดิมไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ เช่น เราไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย เราบังคับตัวเองไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายได้ไหม ไม่ได้ แล้วถ้าเราหลงไปยึดติดกับสิ่งที่มีสภาวะแบบนี้ ยึดว่ามันเป็นตัวเราของเรา ยึดไว้อยากให้มันเที่ยง คิดว่าเราจะทุกข์ไหม ก็ทุกข์เห็นเห็นเลยนะ ฉะนั้นถ้าเราอยากพ้นทุกข์ก็ต้องไม่ยึดใช่ไหม แล้วการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นต้องทำอย่างไรล่ะ ไม่ใช่แค่คิดหรือเข้าใจแล้วจะทำได้นะ มันต้องฝึก ฝึกหนักมากด้วย ซึ่งพระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในคลิปหน้า ในหัวข้ออริยมรรคมีองค์แปด